ตูนนะคะ วันนี้ตื่นแต่เช้า เพื่อที่จะมาทำกิจกรรมที่ดีกับสุขภาพที่สุดนั่นก็คือตื่นมาออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะกระตุ้นจิตใจเราให้ออกมาวิ่งได้ยาวๆ แต่เช้ามากไปกว่าการเข้าร่วมงานวิ่งนะคะ งานวิ่งวันนี้ที่ตูนมาเข้าร่วมชื่อว่างาน Run with the Flow หรือว่าการวิ่งเพื่อหัวใจและสมองตูนเข้าร่วมกิจกรรมที่ชื่อ Fun Run นะคะ เป็นระยะทาง 5 กิโลเมตร อีกอันหนึงรุ่นใหญ่เขาอยู่ที่ 10.7 กิโลเมตรนะคะ เป็นมินิมาราธอนกันค่ะ สถานที่จัดงานยิ่งใหญ่ที่เราเห็นนี้นะคะ ก็คืออุทยานราชภัฏหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของหัวหิน และแน่นอนว่าเจ้าภาพของเราวันนี้นะคะ คนที่จัดงานอำนวยความสะดวกและความสนุกสนานทั้งหมดก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ถือว่าวันนี้สถิติดีกว่าปกติ ปกติตุนวิ่งประมาณ 5 กิโลก็ชั่วโมงกว่าๆนะคะ วันนี้ชั่วโมงกับอีกนิดเดียว แต่ละคนแข็งแรงมาก และยิ่งเราอยู่ท่ามกลางคนแข็งแรงอย่างนี้นะ มันยิ่งเป็นกำลังใจให้เราอยากจะแข็งแรงแบบเขา อย่างน้อยนะคะ วันนี้เราก็ได้รางวัลแล้วว่าเราได้ทำอะไรดีๆ เพื่อสุขภาพของตัวเอง โดยเฉพาะสุขภาพของหัวใจแล้วก็สมอง แต่ว่าทำไมต้องหัวใจทำไมต้องสมอง เหรียญน่ารักมาก มี Run with the Flow มีรูปหัวใจแล้วก็มีสมองอยู่ข้างหน้านี้ เดี๋ยวเราไปถามคนที่รู้ดีเรื่องนี้ที่สุดดีกว่า นั่นก็คือพี่สาวคนดีคนเดิมของเราผอ.พี่จี๊ดค่ะ พี่จี๊ดอยู่ไหนอะพี่จี๊ดวิ่งเสร็จหรือยังก่อน สวัสดีค่ะ พี่จี๊ดเนี่ยก็คือเป็นพี่สาวใจดีที่เคยเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นพาเราเที่ยวรอบๆบริเวณองค์พระปฐมเจดีย์แต่วันนี้มาหัวหินก็ยังเจอพี่จี๊ดอีกนะคะงั้นเดี๋ยวให้พี่จี๊ดพาเดินชมบูธตรงนี้ วันนี้มีคนมากี่คนคะพี่จี๊ด
วันนี้ประมาณ 1,200 กว่าคนค่ะ
1,200 กว่าคนและถ้านับทั้งหมด
ค่ะ
5 สนามเนี่ย
เกือบ 6,000
คนเยอะมากนะ
ชื่องานเนี่ย Run with the Flow เนี่ยเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้คนจะเป็นโรคสมองขาดเลือด หัวใจขาดเลือดกันเยอะ ขนาดคนอายุน้อยๆนะ ไม่ถึง 30 นะ ยังมีเป็นเลยนะเราก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญนะว่าเราทำยังไงให้สมองไม่ขาดเลือด ให้หัวใจไม่ขาดเลือด ดังนั้นเราก็เห็นว่ามันมีปัจจัย 2 เรื่องที่สำคัญเรื่องที่ 1 ก็คือการออกกำลังกาย
ค่ะ
โดยเฉพาะการวิ่งแล้วก็แบบอย่างเงี้ยมาเจอคนเนาะคือแบบมัน
สนุก
คือแบบว่ามันได้ entertain ด้วย แล้วก็ทำให้ หัวใจสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้นเลี้ยงสมองได้ดีขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญคือการที่ต้องมีการตรวจ check up อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนออกกำลังกายหรือไม่คุณก็ค่วรจะไม่ประมาทกับการดูแลสุขภาพ
ค่ะ ใช ใช่
เพราะฉะนั้นนักวิ่งก็เช่นเดียวกัน
สุขภาพ
อย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรงแล้วมันจะปลอดภัยจากโรค
ค่ะใช่ ค่ะ
บางทีเขาก็เซอร์ไพรส์เรา เพราะฉะนั้นเราควรจะเซอร์ไพรส์เขาก่อนด้วยการตรวจสุขภาพเป็นประจำ
ค่ะ รายได้จากการที่เราจัดงานวิ่ง Run with the Flow เนี่ยนะคะ หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยจะมอบให้กับมูลนิธิเวชดุสิต
โอเค
หลังจากที่เราไปวิ่งแล้ว
เรามีข้าวเหนียวไก่ทอดตรงนี้โจ๊กตรงนู้นก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ตรงอ้อ ค่ะ
ครบเลยนะคะ ข้าวหวาน
อ๋อเนื้อ
นี่แหละข้าวเช้าตูนเป็นรางวัลสำหรับ คนออกกำลังกาย เวลากินอะไรอย่างเงี้ย จะรู้สึกไม่ผิด เพราะว่าออกกำลังกายแล้ว
ออกกำลังกายมาแล้วใช่ไหม
ใช่ เวลาออกกำลังกายตูนจัดเต็มตลอด บางทีก็เต็มเกินตูนว่านะ
อืม
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
แต่ต้องกินกับข้าว ขอบคุณพี่จี๊ดค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะตุนอยู่กับเรียกว่าเป็นเจ้าภาพละกันเพราะว่าท่านนี้นะคะก็คือคุณหมอวีผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน ซึ่งเป็นเจ้าภาพของสนามวันนี้
ครับ
คือวันนี้ตุนประทับใจมากว่าเป็นสถานที่ที่หนึ่งตูนไม่ค่อยคิดถึงเวลามาเที่ยวหัวหิน ตูนจะชอบโฟกัสกับทะเล
อ๋อ ครับ
ของกินแต่ว่าวันนี้พอได้มาเห็นอุทยานราชภัฏด้วยตัวเองรู้สึกอู้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
ครับ ครับ ครับ
สวยสะอาดเรียบร้อยมองไปยังคงเห็นวิวภูเขา
ครับ ครับแหมวิ่งทะเลเขาก็เบื่อแล้วแหละแต่นี่แปลกใหม่ฮะเพราะว่าถ้านักวิ่งแล้วเขาวิ่ง10 กิโลเนี่ยนะฮะเขาจะวิ่งเข้าไปถึงโรงเรียนนายสิบข้างในซึ่ง
ค่ะ อืม
คนทั่วไปไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าไปนะครับใช่ครับ
วันนี้คุณหมอขนทีมใครมาบ้างคะจากโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน
โอ้โหครับ มีทั้งโรงพยาบาลกรุงเทพสำนักงานใหญ่ก็มีทั้งคนที่มาวิ่งด้วยคนที่มาดูแลมาต้อนรับ
ค่ะ
medical team emergency team นะพวกฉุกเฉินอะไรต่างๆนะรถ ambulance อะไรเราก็เตรียมความพร้อมไปหมด กายภาพบำบัดก็มีนะฮะเตรียมไว้หมดเลยนะฮะก็เรียกว่ามีอะไรฉุกเฉินเราดูแลได้หมดเลยดูแลสุขภาพของนักวิ่งทั้งหมดนะครับ
ก็คือว่าเราไม่ประมาทแม้ว่าเราจะเป็นการออกกำลังกายรวมพลของคนดูสุขภาพดี
ครับ
ทุกคนดูสุขภาพดีมากตุนเก่งมากวันนี้ โดยเฉพาะคุณหมอปกติออกกำลังกายสัปดาห์ละกี่วันคะเนี่ย
<laughs> อ๋อ สัปดาห์ละประมาณ4 วันครับที่วิ่งวิ่งตอนเช้า
เพราะฉะนั้นใครที่อ้างว่าตัวเองไม่มีเวลานะคะ มีแพทย์นะคะ และผอ.โรงพยาบาลนะคะ ถ้าคุณหมอออกกำลังกายสัปดาห์ละ4 วัน เราไม่มีสิทธิ์มีข้อแก้ตัวให้ตัวเองว่าเราไม่ว่างเด็ดขาด
การออกกำลังกายมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่คุณต้องให้เวลากับมันนะ
ค่ะ
คุณอย่าคิดว่าไม่ใช่มีเวลาว่างแล้วค่อยออกกำลังกายไม่ใช่คุณต้องจัดเวลาให้คุณได้ออกกำลังกาย
อ๋อ คุณสวัสดีค่ะ คุณหมอปอหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะตูขอยืมคิวคุณหมอปอแป๊บนึงนะคะ
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับใช่ครับสวัสดี อ๋อ <laughs> ได้ครับ
อันนี้คือคุณหมอปอจากโรงพยาบาลกรุงเทพหัวหินเป็นอายุรแพทย์หัวใจโดยเฉพาะเลย การวิ่งมันช่วยดูแลโฟลว์ของสมองกับหัวใจยังไงคะ
คือหัวใจกับสมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าหัวใจเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับปั๊มน้ำอะครับคือเหมือนกับปั๊มน้ำที่คอยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายรวมถึงสมองด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปั๊มน้ำไม่ดีเนี่ยคือการบีบตัวของหัวใจลดลงทำให้เลือดที่ออกจากหัวใจลดลงเลือดก็จะไหลไปเลี้ยงสมองลดลงด้วยพอเลือดไหลไปเลี้ยงสมองลดลงก็ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองตามมา
คุณหมอคะและนอกจากการออกกำลังกายแล้ว คุณหมอแนะนำได้ไหมคะว่าตูนจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพหัวใจตัวเองได้ยังไงบ้างก่อนที่จะเกิดโรค
ข้อแรกก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้คือการออกกำลังกายคือการออกกำลังกายเนี่ยมันลดโอกาสในการเสียชีวิตจากโรคหัวใจนะฮะโรคสมองด้วยนะประมาณ 30% เลยลดโอกาสเสียชีวิตได้นะออกกำลังกายที่ดีควรจะเป็นออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะฮะคือการขยับกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะ แล้วก็อันที่2คือการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์นะควรจะเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงอันที่3คือการกำจัดปัจจัยเสี่ยงส่วนบุคคลเช่นห้ามสูบบุหรี่นะแล้วก็ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะแล้วปัจจัยสุดท้ายคือทุกท่านเนี่ยแนะนำว่าควรจะตรวจสุขภาพนะเป็นประจำปีทุกปีอย่างน้อยปีละครั้งนะครับเพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะมีโรคหัวใจซ่อนอยู่หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองตามที่คุณหมอว่า4ข้อนี้
ครับ
อันนี้เรื่องหัวใจแล้วเรื่องสมองเราจะดูแลยังไงคะ
ใช่เรื่องหัวใจ คือเรื่องสมองเนี่ยความจริงปัจจัยเสี่ยงคล้ายๆกันแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยให้อาจารย์ยุทธนานะที่เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านสมองเป็นคนตอบดีกว่า
อ๋อคุณหมอนี้คุณหมอมาวิ่งป่ะคะ
คุณหมอน่าจะอยู่ที่โรงพยาบาลฮะท่านน่าจะทำงานอยู่ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าตุนอยากได้ความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพสมองตุนต้องไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ ที่โรงพยาบาล
คุณหมอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
วันนี้คุณหมอวิ่งกี่กิโลคะ
วิ่ง5 กิโลครับ